สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง X สระบุรีบารมีหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์นะครับในการจัดทำวิดีโอขึ้นมาก็เพื่อที่จะ1นะครับเผยแพร่นะครับ บารมีของครูบาอาจารย์ นะครับของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ เผยแพร่วัตถุมงคลของท่านนะครับ ประเภทเครื่องราง นะครับ ของขลังมีดหมอของหลวงพ่อเดิม นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมี มีดหมอนะครับที่ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางที่ได้รับความนิยม มากที่สุดในประเทศไทยนะครับ คือประเภทมีดหมอของหลวงพ่อเดิม สำหรับวันนี้ผมก็จะมีเป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมในยุคต้นนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ มาให้ทุกท่านนะครับ ได้ชมบารมีและก็ชม ความสวยงามของอักขระและก็ลวดลายต่างๆ บนใบมีดนะครับ นะครับเล่มนี้ครับ มีดหมอเล่มนี้เป็นมีดหมอนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นมีดหมอในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมในยุคต้นเนี่ยก็จะ ลวดลายหรือรูปแบบนะต่างๆ อาจจะยังไม่เป็น ที่ แน่นอนนะครับ หรือไม่เป็นบรรทัดฐานที่ไม่มีรูปแบบเอาพูดก็คือ ไม่มีรูปแบบที่แน่นอนที่ชัดเจนนะครับ ก็อาจจะเป็นช่างชาวบ้านนะครับที่ทำขึ้นมานะครับเล่มนี้ครับ เล่มนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ ตั้งแต่ เบื้องต้นก่อนนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ถือว่าเป็น มีดที่อยู่ในยุคต้นของหลวงพ่อเดิม เห็นไหมครับ ตรงถ้วยรัดแก่นตรงนี้ก็จะ ทำด้วยเงินนะครับ เห็นไหมครับ นี่ขึ้นมานะครับปอก จะรักด้วยวัตถุนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ เห็นไหมฮะ ไม้ก็จะเก่าวัสดุอะไรต่างๆ ก็จะเก่านะครับลวดลายผ่านการ ใช้งานมาเป็นเวลาร้อยๆปีนะครับ นี่ถือว่านะครับเป็นมีดที่มีความสมบูรณ์แล้วก็ เก่านะครับ เห็นไหมครับ ถ้วยรัดกันนี้ นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูลวดลายนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมด้ามนี้นะครับข้างใน นะครับ ดูตรงกันนะครับกันจะแห้ง ถือว่าเก่ามากๆนะครับ กันแห้งสนิทเลยเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูนะครับลวดลายบน ใบมีดด้ามนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลวดลายมีความสวยงามแล้วก็คมชัดนะครับ ถือว่าเป็นมีดยุคต้นที่มีความสวยงามแล้วก็ ยังคงความสมบูรณ์นะครับ ลวดลายต่างๆนะถือว่ายังสวยงาม นะครับ นะครับอีกด้านหนึ่ง กันจะแห้งนะครับถ้วยรัดกันนี่ก็จะแน่น สวยนะครับ ร่องนะครับอักขระต่างๆนี่จะลึก ผมให้ดู เห็นไหมครับ ถือว่าเป็นมีดหมอที่มีความสวยงามแล้วก็ พบเจอได้น้อยนะครับเล่มลายแบบนี้ นะครับ นี่ดูตรงปอกนะครับเห็นไหมครับ จะมีความเก่านะครับขึ้นลา จากธรรมชาติไหมครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับกดเป็นกำลังใจ ให้กันซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายของการทำวิดีโอนี้ขึ้นมาก็ขออำนาจบารมีนะครับของหลวงพ่อเดิมจงปกปักนะครับคุ้มครองให้ท่านและครอบครัวของท่านเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ